Hi everyone 皆さんこんにちは 안녕하세요 and สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการ The Jesty กับผม Jesty เร็ว ตอนนี้เราก็อยู่กับในเกม Mobile Suit Gundam Battle Mobile วงเล็บเซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกครั้งนะครับผม โอเค ในโอกาสวันนี้นะครับผมขอที่จะมารีวิวหุ่นนอกกระแสหน่อยนิดนึงนะครับผมก็เป็นหุ่นเก่าแล้วแต่อาจจะไม่ได้เก่ามากนะครับผมเพื่อว่าที่ผมจะได้รีวิวก่อนที่จะรอรับพวกหุ่นที่จะได้ buff หรือว่าปรับมาใหม่นะครับผมก็หลายตัวเลยแล้วก็หุ่น super limited นะครับผมที่กำลังจะเข้าในเดือนนี้นะครับผมก็ขึ้นเดือน 7 แล้วนะ <laughs> ก็มีอะไรอัปเดตอะไรไปหลาย ๆ ตัวเลยนะครับผมแต่ว่าเราก็รอเซอร์ไพรส์ที่จะดูกันว่าจะมีหุ่นตัวอะไรมานะครับผมแต่ว่าในหัวใจหลักในวันนี้ที่เราจะมารีวิวนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คือ เอาค้างมาแล้ว Master Gundam นะครับผมก็เป็นS Limited นะครับผมก็เป็นหุ่นสายแดงนะครับผมจากภาค Mobile Suit Gundam G Gundam นะครับผมเฮ้ยพูดวนไปอย่างนี้ทำไมเนี่ย <laughs> ก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นที่ไม่ค่อยได้มีการ buff หรือว่าปรับแต่งอะไรใหม่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นหุ่นที่เก่งไปในตัวอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็ยังเก่งอยู่นะผมค่อนข้างที่ชอบเล่นมากเลยนะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดู ability ข้างในกันดีกว่านะครับผมสักครู่เดียว โอเคมากันแล้วตามประวัติของ Master Gundam นะครับผมตามจริงแล้วเนี่ยมันเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับผมที่ถูกเรียกว่าเกาลูนกันดั้มนะครับผมที่เป็นกันดั้มตัวต้นแบบมาก่อนนะครับผมแต่ว่า ที่จริงแล้วเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับเก็บพลังงานหรือว่าเก็บข้อมูลใส่นะครับผมสำหรับ Master Gundam นั่นเองนะครับผมเพราะว่าในตัวกันดั้มเกาลูนเนี่ยก็เป็น Master Gundam นะครับผมนักขับก็เป็นนะครับผมนี่ไงคนนี้แหละก็บุรพาไร้พ่ายนะครับผมเฮ้ย แป๊บนึงนะ เอากิวอ๋อไม่สักครู่นะครับผมเมื่อกี้กิวชน <laughs> โอเคโอเคก็บุรพาไร้พ่ายนะครับผมหรือว่า Master Asia นั่นเองนะครับผมก็เป็นอาจารย์ของพระเอกของเรานะครับผมอย่างโดมอนคัสนั่นเองนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีอิทธิพลต่อวงการกันดั้มเป็นอย่างมากนะครับผมก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ดังมากพอสมควรนั้นใครเองนะครับผมพร้อมอีกอย่างก็กันดั้มเจ้าตัวก็เท่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดู ability ที่ผมแนะนำจัดไว้ดีกว่านะครับผมก็ Master Gundam เนี่ยไม่ค่อยที่จะมีการ buff หรือว่าการปรับอะไรนะครับผมเพราะว่ามันก็มีในความสมดุลของมันเองอยู่แล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงมันมาใหม่ๆกับณปัจจุบันนี้นะครับผมเพราะว่ามันเก่งไปในตัวเนาะ <laughs> โอเคช่างมันเถอะมาดู ability ที่ผมแนะนำจัดไว้ดีกว่าผมขั้นแรกนะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่2นะครับผมนั่นก็คือเพิ่มความแรงในการโจมตีทุกอย่างนั่นเองนะครับผมแม้กระทั่ง skill แล้วก็การโจมตีนั่นเองนะครับผมอันนี้น่าจะดีแล้วนะโอเค ส่วนขั้นถัดไปนะครับผมขั้นที่ 2 อันนี้ผมให้แนะนำให้เลือกอันที่2นะครับผมนั่นก็คือเพิ่มความแรงนะครับผมอย่างเช่น skill ที่2นะครับผมหรือว่า Darkness Finger นั่นเองแรงขึ้นอีก 10%นะครับผมอันนี้น่าจะดีมากเลยนะ แล้วส่วนขั้นถัดไปนะครับผมก็เป็นขั้นที่3นะครับผมแนะนำให้เลือกอันที่2นะครับผมนั่นก็คือเพิ่ม skill 2ดันหลังนะครับผมเพิ่มอีกด้านหนึ่งนะครับผมหรือว่าไอ้ท่าลูกข่างสายฟ้านะครับผมหรือว่าท่าหมุนตัวนั่นแหละก็สามารถเพิ่มได้อีกนัดหนึ่งนะครับผมอันนี้เวอร์มากเลยนะผมแนะนำให้อัพด้วยนะครับผมส่วนถัดไปนะครับผมขั้นที่4นะครับผมหรือว่า skill Master Code นะครับผมหรือว่า skill 1ด้านหลังนะครับผมก็เป็น beam แส้ไปแล้วก็สามารถติด debuff ใส่ศัตรูนะครับผมก็สามารถเจาะเกราะหรือว่าลดเกราะโจมตีระยะประชิดถึง 12%นะครับผมนาน 8 วินั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะเจาะเกราะด้วยตีแรงด้วยอันนี้เวอร์จัดเลย <laughs> ส่วนถัดไปนะครับผมขั้นสุดท้ายผมแนะนำให้เลือกอันที่1นะครับผมนั่นคือเพิ่มความแรงในการโจมตีระยะประชิดทุก skill นะครับผมที่เกี่ยวข้องกับระยะประชิดนะครับผมเพิ่มขึ้นอีก 15% นั่นเองอันนี้แรงมากนะเวอร์จัดเลยนะเนี่ยก็ถือได้ว่า Master Gundam นั้นเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งเอ้ยเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ตีแรงมากเลยนะครับผมในระยะประชิดนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูความสามารถต่างๆ หรือว่า skill ต่างๆของ Master Gundam ดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าหุ่นเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้มีการ buff หรืออะไรนะครับผมแต่ว่าผมก็จะทำการรีวิวแบบรวดรัดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าเจ้าตัวก็มีความสามารถพิเศษที่ไม่ค่อยเยอะนะโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป
警戒してください。
โอเคเราเข้ามากันละตามที่ผมได้ลองเล่น Master Gundam มาเนี่ยถือได้ว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากเลยนะครับผมมันเก่งจริงๆนะถึงขนาดแค่เป็นแค่ S Limited ธรรมดานะครับผมเพราะว่าความสามารถเจ้าตัวนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นนะเพราะว่ามันก็พื้นฐานทั่วไปนะครับผมแต่ว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยอาจจะมีการหวังเก่งหรือว่าหวั่นกลัวสำหรับเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับผมขนาดผมเจอไปในตัวนี้ผมก็ยังกลัวนะครับผมเพราะว่า Master Gundam นั้นเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่สามารถต่อกรกับพวกหุ่น meta หรือว่า Super Limited ได้หลายตัวนะครับผมอาจจะไม่ได้สวนกลับเก่งนะครับผมแต่ว่าอย่าปล่อยให้เขาทำ combo เรานะครับผมบอกเลยว่าโดน combo 2ชุดเนี่ยเราตายได้นะเพราะว่า damage ของ Master Gundam นั้นแรงมากเลยนะครับผมก็ยัง OP อยู่นะปัจจุบันนี้ผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เอาโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเรามาดู skill และความสามารถของ Master Gundam ดีกว่านะครับผมเดี๋ยว skill นี้ ไหนเนี่ยท่าอะไรวะอ๋อผู้พิฆาตบัญญัติประกายสิทธิ์นะครับผมวันนี้ชื่อท่าไทยนะผมจะเรียกสั้นๆว่า Deadly Door นะครับผมก็ Master Gundam จะทำการปล่อยดอไปแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการใช้ดอนั้นเข้ามาชนนะครับผมอันนี้ทำไมพูดแปลกๆว่าก็อารมณ์คล้ายๆกับว่าเป็นการ mark บิสเข้าไปนะครับผมนี่ Master Gundam สามารถที่จะใช้ระยะไกลได้แล้วก็ ท่าดอของเราแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปชนนะครับผมไอเป็นดอตัวเล็กนั่นแหละแล้วก็เป็นท่า stun ระยะไกลถือว่าเป็น skill ที่ไว้ดักแล้วก็ดีมากเลยนะครับผมก็เป็นการดักแล้วก็ปล่อยเข้าไปชนแล้วก็เราสามารถที่จะทำ
戦闘開始。頑張ってくださいね。
combo ได้นั่นเองส่วน skill ถัดไปนะครับผม skill หนึ่งด้านหลังก็เป็น skill Master Call นะครับผมก็เป็นท่า beam ผ้านะครับผมหรือว่าเป็น beam แส้นั่นแหละก็สามารถที่จะปาระยะไกลแล้วก็ดึงเข้ามาหาเราแล้วก็สามารถที่จะทำ combo ได้นั่นเอง ไอ้ท่านี้กวนตีนมากเลยนะเมื่อศัตรูนอนอยู่เนี่ยผมสามารถใช้ skill หนึ่งด้านหลังนะครับผมหรือว่า Master Call เนี่ยดักศัตรูได้นะไอ้พวกที่ชอบลุกขึ้นมาได้แล้วก็ตีสวนอ่ะ <laughs> ส่วน skill ถัดไปนะครับผม skill 2นี่ท่า signature ของ Master Gundam เลยนะก็ Darkness Finger นะครับผมบอกเลยว่าแรงมากแล้วก็เป็นท่า finger ที่แรงที่สุดของวงตระกูลที่ใช้ท่า finger ด้วยกันเองนะครับผมขอพูดด้วยคำเดียวนะเพราะว่า Darkness Finger ของ Master Gundam นั้น
新たな敵部隊が接近中。
แรงจริงๆนะครับผมพยายามจะโดนเยอะนะโดน2ทีเนี่ยก็เจ็บมากเลยนะครับผม <laughs> ส่วน skill ถัดไปนะครับผม skill 2ดันหลังนะครับผมหรือว่าโทชิวเหาเทนเทียดันนะครับผมก็เป็นท่า พวกลูกข่างสายฟ้าเข้าไปนะครับผมท่านี้เราสามารถที่เป็น super armor และ hitbox ของโทชิวเหาเทนเทียดันเนี่ยก็เยอะด้วยนะครับผมบอกเลยว่าศัตรูที่มี super armor สวนเราเนี่ยเจอท่านี้เข้าไปเนี่ยก็ถึงกับล้มเลยนะครับผมบอกเลยว่าเพราะ hitbox ของไอ้ท่าโทชิวเหาเทนเทียดันเนี่ยเอ้ยผมขอพูดลูกข่างสายฟ้าดีกว่าเพราะว่า มัน <laughs> พูดง่ายดีนะครับผมก็ถือว่าเป็น super armor ที่ค่อนข้างที่จะเวอร์เลยจริงๆนั่นแหละถ้าปลดขั้น3ได้ก็เราสามารถปลดใช้ได้ถึง2ครั้งแล้วนะอันนี้ก็เวอร์เกิน <laughs> โอเคก็น่าจะรีความสามารถรีวิวความสามารถของ Master Gundam หมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็แล้วก็ Master Gundam ก็ยังมีโหมดหนึ่งนะครับผมก็คือเนี่ยก็เป็น Hyper Mode นะครับผมเพราะว่าร่างนี้ Master Gundam นั้นอาจจะไม่มี skill อะไรเปลี่ยนแปลงเป็นพิเศษนะครับผมก็เหมือนเดิมทั่วไปนะแต่เพียงแค่ผมชอบไอ้ร่างนี้เพราะว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของร่าง Hyper Mode Hyper Mode ว่าสัน Hyper Mode นะครับผมก็ความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็ความแรงในการโจมตีก็สูงขึ้นเห็นไหมความเร็วในการเคลื่อนที่ของร่าง Hyper Mode ของ Master Gundam เนี่ยเวอร์มากเลยนะ <laughs> โอเคนี่อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของ Master Gundam นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็น่าจะรู้แหละก็เป็นท่าที่ทุกคนกลัวเหมือนกันนะครับผมนั่นคือเซกิฮะเทงเคียวเคนนั่นเองนะครับผมเนี่ยก็เป็นท่าฝ่ามือทลายสวรรค์นะครับผมนี่ก็ท่านี้เป็นอะไรที่แรงมากนั่นเองนะครับผมแล้วเป็น
戦闘エリアに入りました。
skill ที่คน
十分に警戒してください。
เห็น Master Gundam เปิด ulti เนี่ยต้องรีบหลบให้ว่อนเลยนะครับผมแรงพอๆกับท่าของก๊อตกระดันถีวายุอาชานะครับผมท่านี้วงก็กว้างแล้วก็วงบุ๋มเนี่ยนานด้วยนะครับผมแล้วก็แรงด้วยนะครับผมโดนปลายเล็บเนี่ยก็เจ็บแล้ว <laughs> โอเคแล้วก็น่าจะรีวิวความสามารถของ Master Gundam หมดแล้วนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งที่เล่นสนุกแล้วก็อาจจะไม่ได้เล่นยากสามารถเล่นได้นะครับผมเล่นง่ายด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้แบบว่าต้องใช้เทคนิคที่อะไรแบบลื่นลัดอะไรนะครับผมเพราะว่าเราเล่นแล้วก็ทำความเข้าใจนิดเดียวเราก็สามารถที่จะเล่น Master Gundam ได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าหุ่นมันเก่งไปในตัวของมันอยู่แล้วนะครับผมปัจจุบันนี้ก็ยังเก่งมากแล้วก็เก่งเวอร์ด้วยผมก็ชอบเล่นนะ <laughs> โอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราจะเอา Master Gundam นั้นไปลง PVP นะครับผมก็ยังอยู่ในกิจกรรมหมดเหมือนเดิมนะเพราะว่า ผมก็บอกแล้วว่าผมไม่สามารถจะเอาเขาลงแรกได้นะครับผมเพราะว่าผมเขาไม่ได้อัพเขาเยอะผมก็เสียดายแหละถ้าเกิดผมอัพเขาเยอะเนี่ยผมก็จะสามารถลงแรงได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่า Master Gundam นั้นมันเก่งไปในตัวอยู่แล้วนะครับผมโอเคก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเอา Master Gundam ไปลงในโหมด PVP นะครับผมแล้วก็มีโหมดกิจกรรมพิเศษมาใหม่ด้วยอันนี้ผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะเอาโอเคช่างมันเถอะเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับผมกับ Master Gundam หุ่นของท่านมาสเตอร์เอเชียหรือบูรพาไร้พ่ายผู้นี้นั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าไป
この身の程知らずがわしにかなうと思っとるのか。
โอเคก็ มากันแล้วครับผมสำหรับโหมด PVP นะครับผมของ Master Gundam นะครับผมคราวแรกที่ผมได้มาเล่นในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นโหมดกิจกรรมใหม่นะครับผมที่เข้ามานะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับ Max Boost On เลย <laughs> ผมก็จะอธิบายในโหมดนี้ก่อนนะครับโหมดนี้ก็จะถูกเรียกว่าเป็นโหมดCost Power นะครับผมปกติใน Max Boost On จะถูกเลือกเป็น Point Point นะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็จะอธิบายว่าหุ่นตัวไหนที่เรามี cost ที่กำหนดไว้นะครับผมอย่างเช่นท่านผู้ชมเห็นไหมไอ้หลอดข้างบนเนี่ยตอนนี้มันจะมี 10,000 power นะครับผมแต่ว่าผมขอเรียกเป็น power แล้วกันเพราะว่าทีพีจีแกเรียกเป็น power นะครับผมเพราะว่า Master Gundam ผมนั้นมี3,000 power นะครับผมถ้าสมมติว่าผมตายไอ้ power นี้จะถูกลดรวมไหมมันจะเป็น3ช่องนะครับผมก็เป็น 3,000 นะครับผมเมื่อกี้ผมเพิ่งจากการบาเอลไปบาเอลเขามี 2,000 cost นะครับผมเป็น 2,000 power <laughs> ก็ลดออกไปนะครับผมก็ง่ายซะก็คือหุ่นตัวไหนที่เก่งๆก็จะ cost เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าตายไปก็ cost ก็จะลดเยอะนั่นเองนะครับผมเอ้ยผมเผลอพูด cost ละ <laughs> มันพูดติดปากนะครับผม <laughs> โอเคก็น่าจะอธิบายได้เข้าใจแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจนะ ไม่รู้ผมจะอธิบายเข้าใจหรือเปล่านะครับโหมดนี้ก็มาลองเล่นดูแล้วครับผมเดี๋ยวก็จะ get เองนะครับผมสำหรับโหมดกิจกรรมใหม่นี้โอเคที่พูดโหมดใหม่สักหมดเลยตอนนี้เรามาดู gameplay กันดีกว่าครับผมไอโหมดนี้ก็ เกมไวเหมือนกันนะ <laughs> เพราะมันนับเป็น cost นะครับผมปกติมันจะนับเป็นสกอร์ไอ score death นะครับผมอันนี้ก็ไม่เป็นไรตอนนี้ผมก็มาดูเชิงก่อนเทคนิคการเล่นของ Master Gundam เนี่ยก็เอาง่ายๆนะครับผมเพราะว่าหุ่นแกก็เป็นหุ่นสายโจมตีระยะประชิดเนาะก็ง่ายซะก็คือเห็นหุ่นตัวไหนที่ดูแพ้ทางก็เข้าไปเลยครับผมเพราะว่า Master ตัวเอก Master Gundam เนี่ยแกเก่งในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมมาแบบนี้โอ๊ย ที่โดนสิ ได้ไงเรียบร้อยเจอ โทฟิวเฮาเทนเทียดัน <laughs> ชนไฟครับผม โอเคไม่เป็นไรไปดาวถัดไปกันเลยดีกว่า โอเคมากันละก็ยังอยู่ในโหมดกิจกรรมแบบ ไอ cost power เหมือนเดิมนะครับผมก็เล่นจนติดใจก็เลยอยากจะลองมาเล่นอีกครั้งนึงนะครับผมสนุกจริงๆนะครับผมโหมดกิจกรรมนี้อันนี้ผมก็แนะนำไม่ได้นะครับผม <laughs> โอเคตอนถ้าเกิดโอเคเดี๋ยว <laughs> อธิบายเทคนิคการเล่นของ Master Gundam ก่อนMaster Gundam นะครับผมก็ถ้าเกิดเราดูเปิดเกมมาเนี่ยเราก็ต้องดูศัตรูก่อนว่าท่านผู้ชมจะถ้าเกิดที่เล่นหรือว่ารู้ว่าศัตรูหรือว่าผู้เล่นตรงข้ามเนี่ยว่าเล่นสายไหนเนี่ยก็ดูก่อนนะครับผมว่าเราจะเข้าตัวไหนได้เพราะว่า Master Gundam เนี่ยจะแพ้ทางพวกวงตระกูลพวกสายจุกนี่หรือว่าสายแทงนะครับผมอันนี้เขาก็แพ้พวกสายยานด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นหุ่นติดดินนะครับผมง่ายซะพวกวงตระกูล G Gundam เนี่ยจะเป็นหุ่นที่สายวิ่งโดยเฉพาะนะครับผมก็คือสายบินติดดินนะครับผมก็ไม่ค่อยจะเก่งเรื่องบินนะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะตามได้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันก็ เก่งในเรื่องระยะประชิดเนาะถ้าเกิดเจอพวกสายแบบเข้ามาประชิดเราก็สามารถสู้ได้นะครับผมง่ายๆซะก็คือ Master Gundam เนี่ยเขาเก่งเรื่องการสู้กับพวกวงตระกูลหุ่นประชิดอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดเจอหุ่นสายยิงอาจจะสู้ยากหน่อยแต่เราก็ยังพอสู้ได้นะครับผมเพราะว่าเรามี skill ดักเยอะไงแล้วไงแล้วก็นี่ไงเรียบร้อยครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่ตอนอยู่แล้วไอ้ร่าง hyper mode ของ Master Gundam ก็เยอะเหมือนกันนะ <laughs> เออมันสามารถจุกฟันตีได้ตอนนี้ไอเขาถึงไอ overpower นะครับผมจะพูดว่า over cost เรียบร้อยจบไปนะครับผมเนี่ยทีแท็กซีนะครับผมเรียบร้อยไปโหมดนี้สนุกดีนะ <laughs> ไปลองกันได้นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะเป็นโหมดกิจกรรม 3-3 เหมือนเดิมนะครับผมผมขอกลับรีกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อกี้ไอ้โหมดนั้นมันค่อนข้างที่จะเกมไวไปหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันนับเป็นpower point นะครับผมมันก็จะพูด power point เป็นโปรแกรมเลย power point มันจบไวนะครับผมโอเคผมขอมาเล่นโหมด3หน่อยนะมันจะได้ยาวๆนะครับผมจะได้สนุกสนุกนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอพูดความสามารถของ Master Gundam เลยดีกว่า Master Gundam เนี่ยก็คือเวลาเราช่วงเริ่มเกมมาเนี่ยง่ายเอาง่ายนะครับผมไอ้ skill ถ้าไอ้ skill แรกนะครับผมที่มันปล่อยดอไปเนี่ยก็เราดูก่อนนะครับผมก็คือเราต้อง make sure ก่อนว่าไอ้หุ่นตัวฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแบบว่าถ้าเกิดเขาฉิงดูก่อนว่าเขาหุ่นตัวไหนที่มันเข้าง่ายเนี่ยเราก็พยายามปล่อยดอไปนะครับผมเพื่อดักไว้ถ้าเกิดศัตรูแบบเผลอปั๊บเราก็ใช้ดอดักมาแล้วก็สามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับผมง่ายซะก็คือเรารู้ว่าหุ่นตัวไหนแพ้ทางเราก็เข้าไปเลยนะครับผมไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแบบนี้ไงจริงเจอตีใส่เลยใส่ยูนิคอร์น perfect ซีรีส์นะครับผมเรียบร้อยดักดักเอาตายเลยกู <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมเรามาเรื่อยๆตอนนี้ผมขอดูโอ๊ยซัมเนียเขาเปิด ulti แล้วครับผม Final Lock On เบิร์นะครับผมระวังนะแรงมากเลยท่า ulti ของซัมเนียเขาผมปล่อยดอละดักซัมเนียก่อน ดูก่อนครับว่าเขาจะลงมาไหมแล้วก็กดเอาเฮ้ยโหกดไม่ติดที่โดนเอ GN Rifle เอ GN Rifle บิดของซัมเนียเขานี่ปล่อยอ้อโอ้โห skill บิดเขากันไว้พอดีไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผมผมก็พยายามเข้าตอนนี้เขาไม่มี skill เด้งละผมก็ โซยูเขาไปแล้วก็Darkness Finger แบบไม่ดีนะครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย เออสเตเลียนยังไงเรียบร้อยครับผมยิงไป Darkness ไอ้ Finger Darkness Finger Shoot นะครับผม ยิงแบบไปอย่างเงี้ยเรียบร้อยไปปล่อยดอไปครับผม โอเคโอเคเพื่อนเราก็เล็งยูนิคอร์นมาเข้าเอ้ยนี่อ้อยโอ้ยโหเจอฟิล อันนี้ผมก็นี่ตีไว้ก่อนนี่เรียบร้อยโดโหเจอดอเมื่อกี้ดักไปกดตีทิ้งเลยครับผมโดนไม่โดนช่างมันนะครับผมเอาโดนอยู่เว้ยแรงแฮะเนี่ยโดนโดน เข้ามาโดนเองนะไม่รู้นะ <laughs> โอเคนี่ยังไงครับโอ๊ย โดน armor DE เขาโอเคไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้เราก็ยังสามารถที่จะเล่นได้เรื่อยๆครับผมโหมด3-3เนี่ยเราเล่นได้เรื่อยๆนี่ไงเป็นสายเกิดมาตรงหน้าก็Darkness Finger ใส่เลยนี่เรียบร้อยโหเจอ เมื่ <laughs> อกี้เจอ Master Code เราดักไว้เลยครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับผมว่าศัตรูเขาลุกขึ้นมาเนี่ยให้ใช้ skill หนึ่งด้านหลังนะครับผม Master Code เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าปาไอ้แซ่บีไปปั๊บดักมาค่อนข้างดีนะ <laughs> กดตีดีนะท่านี้ นี่ยังไงยังไงเนี่ยตอนนี้เกมใกล้ๆจะจบแล้วครับผมผมโดน ulti ไอ้ยูนิคอร์นกระดำเขาไม่เป็นไรก็ดักดักไงลุกขึ้นมา Master Code โอ๊ยไม่ทันโอ้เขาเด้งพอดีผมก็ulti ไปเซเกียเซเกียวเกตเอาไม่โดนโอ้โหวืดเลย เอาแล้วไงโอ้ยจะจบแล้วผมก็ แน่Darkness Finger Shoot นะครับผมแบบปล่อยไปเลยไงจริงครับผมเขาลุกขึ้นมาพอดีไง <laughs> โอเค อ่ะโอเคก็มาอีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นราวที่4นะครับผมก็ยังอยู่ในโหมดกิจกรรม3-3อยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็เล่นไปเรื่อยๆกับแบบว่าแบบลองเชิงไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ลองดูความสามารถของ Master Gundam ว่าเราจะสามารถเปลี่ยนเทคนิคหรือว่าเล่นเทคนิคไหนบ้างนะครับผมเอาง่ายๆนะครับผม Master Gundam เนี่ยเท่าที่ผมมองเนี่ย skill ที่เด็ดเลยนะครับผมแนะนำเลยว่าให้ลองปลดถึงขั้น3นะครับผมเพราะว่าเราจะใช้ไอ skill 2ด้านหลังแบบนี้นะครับผมเพราะว่าเราต้องพึ่ง super armor และบวกอีกอย่างไอ skill 2ด้านหลังของ Master Gundam หรือว่าโทคิวเฮาเทนเทดันเนี่ยก็มาเป็น hitbox ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็เป็น damage hit แบบรัวๆด้วยนะครับผมเราสามารถที่จะใช้ super armor แบบโอ๊ยโดนฟูเซเบอร์ตีตายเลยไอหมอนี่เอาโอเคไม่เป็นไรก็ super armor ก็เยอะนะครับผมไอท่า skill 2ด้านหลังนะก็แนะนำให้ปลดขั้น3นะครับผมเพื่อที่เราจะสามารถสวนกลับกับพวกหุ่นที่ชอบเข้าประชิดได้นะครับผมอย่างเช่นแบบนี้ตอนนี้ผมก็ลำซอยโอ๊ยโหโดนอาหารโดยหมอนั่น <laughs> ตัดล็อกเป้ามาหามันนะครับผมเนี่ยเขามีดูดนะครับผมไม่เป็นไรตอนนี้เราก็โอ้ยเรียบร้อยโดนไงเป็นไงอ้าวโดนอีกแล้วโอ้โหหมอนี่เมื่อกี้ผมจะล็อกเป้าไปใส่ฟูลซีเบอร์นะครับผมเมื่อกี้โดนเขาตัดเป้าไปหาเลยอ่ะมาอีกทีผมก็เล่นให้ยับเลยหลายเทื่อเลยมึงนี่นี่ดึงเอาไม่โดนอีกเมื่อกี้ผมไอใช้ Master Code ไปโดนไอ้โมโทจัสติกเฉยเลย <laughs> โอ้ยโดนตีเขาโอ้โหลำดำลำใส่ไม่ตายหรอกอติแกเบาๆแค่นั้นทำอะไรฉันไม่ได้หรอกแล้วไง เรียบร้อยครับผมตอนนี้เขาก็ล็อกเป้าไปละ ปล่อยไปดักนิดโอ้ยโอ้โหโดนยิงตายเลยไม่เป็นไรแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม แหมหมุนเราตีแรงเอาดักนิดฟิกเกอร์ไปโดนอีกมีลำไปลำไปแล้วไงต่อครับผมก็เด้งอติมาละ ยังไงลุกขึ้นมามาเล่นเอ้ย โอ้ยบัวไปหมดเลยไงสกีฮาร์เคียวเคนไปครับผมใส่ฟูลซีเบอร์ไปหมอนี่หลายครั้งแล้วไอหมอนี่ผมรู้สึกว่า เขามีอคติกับผมนะสักนิดนึงนะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปเคลียร์ครับผมโอ้ยโอ้โหโดนตัดเป้าแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราโดนลุมครับผมเมื่อกี้ผมหันเป้าไปไม่ได้นะครับผมโดนโดนอีกละไอ้โหไอ้หมอนี่รอบเป้าเรารัวๆเลยฮะโอเคผม สับเป้ามาได้แล้วแล้วไงยิ่งเป็นโหมดซ้ำสามนี่ครับผมก็ดูวุ่นวายหน่อยลำดาบไปเรียบร้อย ยิงไป Darkness Finger Shoot ยังไงเอาเอเรียเราเปิดตีครับผมไอ้หมอนี่นะ Darkness Finger ไปแรงๆเลยนะ Darkness Finger ของ Master Gundam ครับผมแรงมากเลยฮะท่านี้ <laughs> เอ้าโอ้โห Immortal Justice เรานี่มาโดน Master Code เราอีกละตัวรัวเลยไอ้หมอนี่ <laughs> อะไรของเองเนี่ยอ้อยโดนยิงสวนเลยยังไงครับผมโอ้ยโดนตัดเป้าแล้วระวังนะครับผมเราพยายามที่จะเราไม่ต้องแบบโลกลนนะครับผมเพราะถ้าเกิดโดนล็อกเป้าแล้วก็พยายามอยู่เฉยๆหรือว่าหาจังหวะหลบให้ได้นะครับผมเพราะว่ามันก็ล็อกเป้าได้ไม่ค่อยนานนะครับผมระวังด้วยโดนอีกแล้วหมอนี่เรียบร้อยปล่อยไป Darkness Finger Shoot โอ้ยฟูซิเบอร์โอ้ยจะตายละผมก็ จออ้าวเอ้ยโห ฟูซิเบอร์เขาอติสวนพอดีผมก็ใช้ดอถีบเขาตายเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรไปรอตัดไปกันเลยดีกว่า โอเคมากันละ อันนี้ก็น่าจะเป็นราวที่ 5 แล้วนะครับผมที่ผมได้เล่น Master Gundam นะครับผมผมขอพูดเลยดีกว่า ข้อดีของ Master Gundam นะครับผมก็คือ Master Gundam เนี่ยถือว่าเป็นหุ่นที่ พวกผู้เล่นที่จะมาเจอสวนไอ้ตรงหน้าเนี่ยเขาจะมักจะประมาทของ Master Gundam นะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นหุ่นพวกวงตระกูลตีแบบธรรมดาทั่วไปนะครับผมแต่ผมบอกว่าอย่าประมาทถ้าเกิดคุณประมาท Master Gundam เนี่ยคุณบอกคุณเสร็จเลยนะครับผมเพราะว่าคนที่เล่น Master Gundam เนี่ยเขาไม่ได้เล่นแบบโง่ๆซื่อบื้อนะครับผมเพราะว่าผมก็ต้องบอกเลยว่าคนเล่น Master Gundam เนี่ยมีเก่งทุกคนนะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราคุณประมาท Master Gundam เนี่ยคุณโดน Master Gundam เนี่ยทำ combo แรงๆเนี่ยตายได้นะครับผมอย่างเช่นแบบนี้ตอนนี้ผมเจอกับ Super Limited 2ตัวใช่ไหมครับเนี่ยแบบนี้ ตอนนี้ผมขอเล็งก่อนนี่เรียบร้อยเห็นไหมตอนนี้เขารู้ว่าเขาสามารถที่จะลองเจอแล้วก็สู้ผมได้แต่ว่าถ้าเขาประมาทผมเนี่ยโอ๊ยเฮ้ยหมอนี่ไปบ้าผมนะเรียบร้อยผมลำ combo เลยเรียบร้อยเลย combo เรียบร้อยตอนนี้เขาตอนนี้ผมขอเนี่ยนะเรียบร้อย Master Code ไปโดนผมก็ลำต่อไป Darkness Finger เนี่ยไหมแบบนี้เขาไม่รู้นะครับผมว่า damage เราแรงนะครับผม Master Gundam เนี่ยถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่ทำ damage ได้แรงมากถ้าคุณประมาทเนี่ยคุณมีสิทธิ์ตายได้นะครับผมแบบทันทีเลยนะครับผมอันนี้ข้อควรระวังนะครับผมในการต่อสู้กับ <laughs> ในการต่อสู้กับ Master Gundam นะครับผมอันนี้ระวังด้วยนะโอเคไม่เป็นไรส่วนข้อเสียง่ายๆเลยครับผมเพราะว่า Master Gundam ก็เป็นหุ่นเก่าอาจจะดูลองเจอง่ายนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยข้อดีนะเพราะว่า Master Gundam ไม่มีการโดน nerf หรือว่าโดน buff หรือว่าโดนปรับอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็มันเป็นหุ่นเก่งไปในตัวเนาะ <laughs> ข้อเสียก็มีหลายหลายอย่างนะครับผมก็ Master Gundam เนี่ยเอาง่ายซะคือ Master Gundam เนี่ยจะเป็นหุ่นที่แพ้พวกสายยานนะครับผมแบบพวกสายตัดเป้ากันอันนี้แพ้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาก็เป็นหุ่นระยะประชิดนะครับผมอันนี้ก็ต้องรู้กันนะครับผมเล่นเองก็รู้นะครับผมว่า Master Gundam มันเล่นยังไงตอนนี้ผมขอมาเคลียร์กับไอโฟเซเบอร์ ไอ้ลาวเมื่อกี้ก่อนก็เจอกับมันนะไอหมอนี่ยังไงDarkness Finger บีบหัวตายไปอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยนี่แต่กู <laughs> โอเค โอเคอันนี้ก็น่าจะเป็นราวสุดท้ายแล้วนะครับผมในการรีวิว Master Gundam หรือว่าเทคนิคการเล่นของ Master Gundam ในวันนี้นะครับผมก็ถือได้ว่า เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่เล่นสนุกมากนะครับผมเห็นมันแบบไม่ได้มีเทคนิคการเล่นหรือว่า skill อะไรเยอะแยะนะครับผมแต่ว่าผมบอกเลยว่าสนุกนะครับผมและเก่งมากด้วยแล้วก็โหดด้วยนะ ตีแรงมากโหดด้วยนะครับผมผมก็แนะนำให้นะครับผมเพราะว่า Master Gundam เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นบ่อยหรือว่าหยิบมาเล่นนะครับผมแต่ผมก็แนะนำให้มาเล่น จริงๆนะครับผมสนุกจริงๆนะ Master Gundam เนี่ย <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขอที่จะมารีวิว gameplay แล้วก็เทคนิคการเล่นนะครับผมผมขอบอกไว้ก่อนว่า เทคนิคการเล่นหรือว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยผมอาจจะอธิบายรายละเอียดได้ไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะไม่ได้เยอะหรือว่าอาจจะไม่ตรงกันเนี่ยผมก็ขออภัยเรื่องนี้นะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนั้นได้มาลองเล่นดูนะครับผมเพราะว่าทั้งข้อดีข้อเสียและว่าความคิดของเรานั้นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับผมก็แนะนำให้มาลองเล่นดูนะครับผมลองเปิดมาเล่นดู Master Gundam มีให้ซื้อแล้วนะครับผมก็เป็นเงินไถ่ทองนะครับผมก็ลองซื้อก็ได้นะครับผมก็แปด หมื่น800,000นะครับผม180,000ทองสิโอเคครับผมก็มาลองซื้อเล่นแล้วก็เล่นกันดูนะครับผมแล้วก็ลองรีวิวเล่นเองก็ได้นะครับผม <laughs> โอเคตอนนี้ผมขอมาเจอกับ E คลิปก่อนไอ้หมอนี่โอ๊ยโดดสับเลยไม่เป็นไรผมก็โคฟิลเฮาเทนเกดันแล้วก็ดาร์กเลดฟิงเกอร์ไปผมขอใช้เทคนิคนี้ก่อนนะครับผมอันนี้หมอนี่ลุกมาเรียบร้อยมาสเตอร์โค้ดโดนไปครับผมดักโง่ๆเลย <laughs> เป็นยังไงล่ะมึง โอ๊ย ไอเราก็โง่ไปโดน Excalibur A2 เฉยเลย <laughs> เมื่อกี้ไปโดน Excalibur A2 Magnum เฉยเลยฮะเขาเปิดอติดักหัวมาอยู่โอ้โหหงุดหงิดอะไรเสียวๆเลยเอาไปทีเซกิฮาเทนเคียวเคนเลยไอหมอที่บินมาโง่ๆฮะ <laughs> โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรเมื่อกี้ผมก็โง่เองแหละเมื่อกี้เขาไม่ได้สับเลงผมนะ เขาไปสับเพื่อนเรานะครับผมแต่ดันเรามาโดนลูกหลงนะไอ้ผมอยากฮาเลยเรา <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะจบเกมแล้วครับผมขอรับ combo ก่อน ท่าพิฆาต Deadly Wave ไงเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวไม่ได้ใช้นะครับผมแหมแกมีท่านี้นะครับผม skill ต่างๆของ Master ก็รับเยอะแยะมากมายนะครับผมอาจจะได้พูดไม่ค่อยเยอะนะครับผมมาโอเคก็จบไปได้สวยนะครับผมก็สำหรับเทคนิคการเล่นหรือว่ารีวิวของ Master Gundam นะครับผมโอเคก็จบไปละ <laughs> โอเค โอเคก็จบไปกันแล้วนะครับผมกับเทคนิคการเล่นของ Master Gundam ในวันนี้นะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่เปิดจักรวาลที่ผมอยากจะมาลองเล่นพวกวงตระกูลหุ่น G Gundam เนี่ยนะครับผมก็ถือได้ว่าเป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งเลยที่เล่นสนุกมากนะครับผมสำหรับ Master Gundam ขนาดยังไม่มีการ buff หรือว่าการปรับอะไรนะครับผมแบบว่าหุ่นหลายตัวก็มีการเพิ่มหรือว่าการปรับอะไรหลายๆตัวนะครับผมแต่ว่า Master Gundam นั้นยังไม่ค่อยมีนะครับผมก็เป็นหุ่นที่เก่งไปในตัวและเล่นสนุกมากเลยนะครับผมเห็น skill น้อยๆอย่างนี้อย่าไปประมาทนะโหดจริงๆนะครับผมสำหรับ Master Gundam ผมก็แนะนำให้ได้แค่นี้นะครับผมก็เป็นหุ่นตัวหนึ่งเลยนะที่สนุกมากนะครับผมก็นั่นแหละครับผมก็ถ้าเกิดผมตกหล่นอะไรหรือพลาดอะไรก็บอกกันได้นะครับผมโอเคส่วนคลิปรีวิวหุ่นถัดไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมอยากจะได้ ไปรีวิวพวกหุ่น S Limited อยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมขอรอยาวๆหน่อยนะเพราะว่าผมก็อยากจะรอหุ่น Super Limited ตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมอาจจะนานหน่อยแต่ว่าผมก็สัญญาว่าผมก็จะกลับมารีวิวต่อนะครับผมเพราะว่าผมก็ต้องไปทำงานภารกิจอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมโอเคยังไงซะผมก็ ขอความกรุณาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆที่ผมจะให้สร้าง entertain ให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมนั้นกดติดตามผมในณปัจจุบันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่ยังติดตามผมอยู่นะครับผมสัญญาว่าในอนาคตนี้ผมจะทำคอนเทนต์หรือว่าคิดเกมใหม่ๆอะไรให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ โอเคถ้าไม่มีอะไรแล้วครับผม The Jesty วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ